สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนวันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ กิจกรรมวันนี้มีชื่อว่ากิจกรรม Unplugged Coding ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปพบกับกิจกรรมกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมกัน เดี๋ยวเด็กๆ มาอ่านคำคล้องจองกันก่อนนะคะ
คำคล้องจอง กิจวัตรประจำวัน ตื่นนอนแต่เช้า อาบน้ำแปรงฟัน แต่งตัวเร็วพลัน ทานข้าวทันใด คุณพ่อคุณแม่ ลูกจ๋ามาไว ไปโรงเรียนเร็วไว สวัสดีคุณครู เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำคล้องจองไปพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ คำคล้องจอง กิจวัตรประจำวัน ตื่นนอนแต่เช้า อาบน้ำแปรงฟัน แต่งตัวเร็วพลัน ทานข้าวทันใด คุณพ่อคุณแม่ ลูกจ๋ามาไว ไปโรงเรียนเร็วไว สวัสดีคุณครู
เดี๋ยวเรามาดูภาพเกมเรียงลำดับกิจวัตรประจำวันกันก่อนนะคะเด็กๆ ภาพแรก ภาพนาฬิกาแทนการตื่นนอนค่ะ ภาพแปรงสีฟัน ยาสีฟัน ภาพชุดชั้นใน ภาพเสื้อนักเรียน ภาพกางเกงกระโปรงนักเรียน ภาพจานช้อนในการรับประทานอาหารค่ะ ภาพถุงเท้า ภาพรองเท้านักเรียนผู้ชายและผู้หญิง ภาพกระเป๋านักเรียน และภาพสุดท้าย ภาพโรงเรียนค่ะ เด็กๆ คะ เรามาวางแผนเรียงลำดับภาพกิจวัตรประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงไปโรงเรียน ว่าของเด็กๆแต่ละคนจะเรียงลำดับอย่างไรกันบ้างนะคะ เราเริ่มมาทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ เด็กๆเรียงภาพกันเสร็จหรือยังคะ เรามาดูกันก่อนนะคะเด็กๆว่าใครเรียงลำดับเป็นอย่างไรกันบ้าง ภาพแรกต้องเป็นภาพนาฬิกา เพราะเด็กๆทุกคนต้องตื่นนอนใช่ไหมคะ ภาพต่อไปเป็นภาพยาสีฟันแปรงสีฟัน ใช้แปรงสีฟันยาสีฟัน แล้วก็อาบน้ำสระผมใช่ไหม คะ พออาบน้ำเสร็จเด็กๆก็ต้องมาสวมชุดชั้นใน จากนั้นต่อไปเด็กๆก็ต้องเป็นยังไงคะ สวมเสื้อ นักเรียน เหมือนกันใช่ไหมคะเด็กๆอ่าพอสวมเสื้อนักเรียนเสร็จแล้วเด็กๆผู้ชายก็ต้องมา สวมกางเกงนักเรียนผู้หญิงก็ต้องสวมกระโปรงนะคะ พอเสร็จแล้วต่อไปต้องทำยังไงคะเด็กๆอ่าเก่งมากเลยค่ะเราต้อง มารับประทานอาหารนะคะ พอรับประทานอาหารเสร็จเด็กๆก็ต้อง สวมถุงเท้านักเรียนนะคะสวมถุงเท้าเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะเด็กๆเราก็ต้องมา สวมรองเท้านักเรียน เหมือนกันไหมคะเด็กๆอ่าต่อไปนะคะ สวมรองเท้านักเรียนเสร็จเราก็เตรียมกระเป๋า เพื่อที่จะไปไหนคะ ไปโรงเรียนค่ะเด็กๆ
ขั้นตอนในกิจวัตรประจำวันของเด็กๆแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เช่น บางคนอาจจะรับประทานอาหารก่อนใส่ถุงเท้า บางคนอาจจะใส่ถุงเท้าก่อนรับประทานอาหาร แต่ขั้นตอนสุดท้ายเด็กๆทุกคนก็ไปโรงเรียนเหมือนกัน ใช่ไหมคะเด็กๆ
ในแต่ละวันเด็กๆต้องมีคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลเด็กๆตั้งแต่เวลาตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารและมาส่งเด็กๆที่โรงเรียน แต่ครูเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูเก่งทุกคนอยู่แล้วนะคะเด็กๆต้องรู้จักวางแผนเรียงลำดับความสำคัญว่าขั้นตอนแรกเด็กๆจะทำอะไรและขั้นตอนต่อไปเด็กๆจะต้องทำอะไร เด็กๆจะต้องรู้จักฝึกการช่วยเหลือตนเองในการรู้จักตื่นนอนเองอาบน้ำแปรงฟันรับประทานอาหารและเมื่อเสร็จภารกิจแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะมาส่งเด็กๆที่โรงเรียน เมื่อคุณพ่อคุณแม่มาส่งเด็กๆที่โรงเรียนแล้ว เด็กๆต้องเป็นเด็กดีต้องพูดคำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณครับ เมื่อคุณพ่อคุณแม่กำลังจะกลับบ้านเด็กๆก็ต้องพูดว่า สวัสดีค่ะสวัสดีครับ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเป็นคนเก่ง และก็ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆชอบกิจกรรมนี้กันไหมคะเด็กๆถ้าเด็กๆชอบกิจกรรมนี้นะคะให้เด็กๆส่งรูปหัวใจหน้ายิ้มมาให้คุณครูนะคะแต่ถ้าเด็กๆรู้สึกว่าเฉยๆให้เด็กๆส่งรูปหัวใจหน้าเฉยๆมาให้คุณครูนะคะ และถ้าเด็กๆไม่ชอบกิจกรรมนี้เลยให้เด็กๆส่งรูปหัวใจหน้าบึ้งมาให้คุณครูนะคะแต่ครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนของคุณครูนะคะจะต้องชอบกิจกรรมนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่าถ้าชอบก็ส่งรูปหัวใจหน้ายิ้มมาให้คุณครูนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย